สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ความขัดแย้งในพลังประชารัฐ สะท้อนปัญหารัฐบาลเด่นชัด ข้อเสนออันมาจากนายเอกราช ช่างเหลา หนึ่ง ใน ยี่สิบเอ็ด สส ที่ถูกขับออกจากพรรค เรียกร้องให้มีการตรวจสอบกระบวนการต่อสู้ ในการเลือกตั้งซ่อมเขต เก้า จตุจักร หลักสี่ คือปฏิบัติการเอาคืน อย่าได้แปลกใจที่จะได้ประสบกับปฏิกิริยาจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์อย่างฉับพลันทันใด ต้องยอมรับว่าข้อเสนอของนายเอกราชช่างเหลา แหลมคม แหลมคมเพราะมีข้อสงสัยว่าความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อม ที่เขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลา เหตุใดจึงนำไปสู่การกดดันต่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า กระทั่งกลายเป็น ปฏิบัติการขับ ทั้งทั้งที่เขตหนึ่งชุมพรมีนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นผู้อำนวยการทั้งทั้งที่เขตหกสงขลา มีนาย สุชาติชมกลิ่นเป็นผู้อำนวยการ มิได้เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นี่ย่อมเป็นคำถามโดยตรงไปยังบรรดาผู้อำนวยการเลือกตั้ง นี่ย่อมเป็นการกระหน่ำไปยังปัญหา อันเป็นพื้นฐานของความขัดแย้ง ที่ดำรงอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ นับแต่สถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นมา หากประเมินว่าข้อเสนอของนายเอกราชช่างเหลา ดำเนินไปในกระสวน ของการ ขุดบ่อล่อปลา ก็ ต้องยอมรับว่า เบ็ดของนายเอกราชช่างเหลาก็ตกได้ปลาใหญ่ เป็นปลาระดับนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นหนึ่งในหกรัฐมนตรีผู้เคยตบเท้าเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ และจากนั้นก็เกิดกระบวนการรุกไล่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จากตำแหน่งเลขาธิการพรรค ผลสะเทือน หนึ่ง ที่สำคัญคือ คำตอบของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ที่ไขให้เห็นความจริงและความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐ มิได้มาจากโครงสร้างพรรค หากแต่ อยากเป็นรัฐมนตรี หากไม่มีการเปิดเผยโดยนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคสังคมคงรับรู้ปัญหาว่า ความขัดแย้งเนื่องมาจากความต้องการปรับปรุงโครงสร้างพรรคซึ่งเป็นอันตราย หารู้ไม่ว่า เป้าหมายแท้จริงคือการทวงถามตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าถูกแย่งยึดเอาไปจากสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เป้าหมายจึงพุ่งตรงไปยังพลเอกประยุทธ์เด่นชัด ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยเย้ยเยาะผลการเลือกตั้งซ่อมตอบได้ดีชาวบ้านสุดเอื่อมประยุทธ์แล้ว นายพัชระ นริธพันธ์กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าผลการเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครเขตเก้าจตุจักรหลักสี่นายสุรชาติเทียนทองจากทางพรรคเพื่อไทยชนะขาดด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนนตามมาด้วยพรรคก้าวไกล สองหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ขณะที่พรรคพลังประชารัฐคะแนนถูกทิ้งขาดไม่เห็นฝุ่นโดยได้คะแนนเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยหก คะแนนเท่านั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนกรุงเทพมหานครรวมถึงคนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้แล้วกับการบริหารที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งบริหารประเทศยิ่งเสื่อมถอย ยิ่งมีหนี้สินล้นประชาชนยิ่งมีหนี้ท่วม ประสบกับภาวะข้าวยากหมากแพงสินค้าแพงขึ้นแทบทุกชนิดแต่รายได้ประชาชนกลับลดลง ผู้นำคิดได้แค่กู้มาแจกเท่านั้น เงินไม่พอที่จะมาขึ้นภาษีหลายประเภท ยังไม่นับภาษีสรรพสามิต น้ำมันดีเซลที่เก็บมหาโหดถึงลิตรละ ห้าจุดเก้าเก้า บาท ที่เก็บตอนราคาน้ำมันลดลงมาก แต่พอน้ำมันราคาขึ้นกลับไม่ยอมลดภาษี การเก็บภาษี ในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ขนาดนี้ ยังคิดจะไปซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า และอาวุธอื่นๆ ทำเหมือนไม่สำนึก ไม่รู้ตัว ไม่รู้สึกตัว แถมการทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มขึ้นตลอด นายพัชระยังกล่าวต่ออีกว่า ผลของการลงคะแนนแสดงถึงเจตนารมณ์ของคนกรุงเทพมหานครที่อยากเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ตนอยากส่งสัญญาณไปถึงสวว่าสมควรจะต้องพิจารณาตัวเอง ยกเลิกการโหวตเลือกนายก และให้เสียงจากตัวแทนที่ประชาชนเลือกมาเท่านั้น เป็นผู้โหวตเลือกนายก เพื่อบริหารประเทศ ฟื้นความมั่นใจของต่างประเทศที่ยังไม่เชื่อมั่นและยังไม่ยอมมาลงทุนในประเทศไทย ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์หมดเวลาบริหารประเทศนี้แล้ว ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์บริหารอีกต่อไปแล้ว ประชาชนเอื่อมระอากับความล้มเหลวซ้ำซากตลอดเจ็ดปี ประชาชนต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง เข้ามาบริหารประเทศ พลเอกประยุทธ์อย่าได้ถ่วงเวลา ถ่วงการพัฒนาประเทศอีกต่อไป ควรยุบสภาแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วได้แล้ว ความคืบหน้าล่าสุด หมอเหรียญทอง ลั่น ไม่เสียใจพลังประชารัฐแพ้ยับ ร่ายยาวสิ่งที่ผู้แทนพลังประชารัฐกระทำ ภายหลังทราบผลการเลือกตั้งซ่อม สสกรุงเทพมหานครเขตเก้า หลักสี่จตุจักร โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำกรุงเทพมหานคร รายงานอย่างไม่เป็นทางการ นับคะแนนแล้ว สองร้อยแปดสิบ หน่วย ปรากฏว่านายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครหมายเลขสาม พรรคเพื่อไทย ได้คะแนน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนน เข้าวินมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ชนะผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล และพรรคกล้า รวมถึงผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ ที่คะแนนมาเป็นอันดับที่สี่ อย่างนางสรัญรัตน์เจนจาคะ ได้คะแนน เจ็ดพันเก้าร้อยหก คะแนน สำหรับความเคลื่อนไหวหลังการรู้ผลการเลือกตั้งซ่อม สสกรุงเทพมหานคร นายแพทย์เหรียญทอง แน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ผู้แทนพลังประชารัฐบุกรุกโรงพยาบาลของผม ทั้งยังหมิ่นประมาท ให้ร้ายใส่ความผมต่างๆนานา แล้วยังไปแจ้งความดำเนินคดีให้ตำรวจเอาผิดผม ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเสียอีก แล้วผมจะไปเสียใจกับการพ่ายแพ้ของพลังประชารัฐในการเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักรทำไมกันล่ะครับ ใช้หัวแม่ตีนคิดก็ได้ อย่าเอาเขากับกีบมาคิดกันนะครับ ไอ้ควายสามกีบเอ้ย โง่ชิบหาย พลตรีเหรียญทองแน่นหนา สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามนาที ความคืบหน้าล่าสุด จุรินทร์ทวงคืน วันเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อัด ผู้มีอำนาจ หยุดเก็บไตไฟเขียววันที่ตัวเองได้ประโยชน์ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนำนางสาวสุภาพรกำเนิดผล ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเขตหก หลังชนะการเลือกตั้งซ่อมครั้งที่ผ่านมา จากนั้นนายจุรินทร์ให้สัมภาษณ์ถึง การจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ว่าจะจัดขึ้นได้ทันในปีนี้หรือไม่ ว่าตนไม่สามารถตอบได้เพราะ เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน ซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น เนื่องจากเหมือนคนมีอำนาจเก็บงำไว้ ว่าเมื่อไหร่กันแน่ ทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของประเทศ เป็นเรื่องของพี่น้องชาวกรุงเทพ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคนบ้าอำนาจคนใดคนหนึ่งฉะนั้น ความชัดเจนควรจะเกิดขึ้นไม่ใช่เก็บไตไว้แล้ว คอยดูว่าเมื่อไหร่ จะได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วจึงตัดสินใจ อย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องและควรที่จะ ให้มีความชัดเจนประชาชนจะได้ทำตัวถูกผู้สมัครจะได้ รู้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เพราะเรานั้นไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร มานานแล้วพี่น้องชาวกรุงเทพก็หวังอยากได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง ทั้งหมดนี้ ไม่ได้แปลว่าพอประชาธิปัตย์มีผู้สมัครแล้วก็จะมาเร่งรัดผมไม่ได้เร่งรัดแต่ผมคิดว่า มันควรจะเปิดเผยไปในตามครรลองที่ถูกที่ควรตามระบอบประชาธิปไตยได้แล้วนายจุรินทร์กล่าว เมื่อถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีการเลือกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไปพร้อมกันนายจุรินทร์กล่าวว่าที่ผ่านมาเราก็เลือกไปด้วยกันซึ่งก็แล้วแต่ แต่หากเลือกไปพร้อมกันก็ไม่ได้ มีอะไรเสียหายประชาชน ก็จะได้ออกไปลงคะแนนครั้งเดียวคือเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครหนึ่งใบและเลือกสกหนึ่งใบ